ค่ะข่าวต่อไปจะพาคุณผู้ชมไป ดูการเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงแห่งชาตินำร่องเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลภายใต้ แนวคิดมีปัญญาทางสังคมมาพบจบที่เดียวที่จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ศูนย์ประ ขออภัยค่ะ นายสุจิตราทิพยานรเศรษฐ์อธิบดีกรมการ อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุเปิดศูนย์ช่วยเหลือตำบล โคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์และอีก ยี่สิบห้า พื้นที่นำร่องเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทุกช่วงวัยโดยการนำบริการสวัสดิการสังคมของทุกกรมในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เช่นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนรวมถึงการให้บริการด้านอื่นๆมาไว้ในมาไว้บริการณที่ตำบลแบบจุดเดียวเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อราชการซึ่งจะทำให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ประสบปัญหาทางสังคมผู้เปราะบางหรือครอบครัวเปราะบางเข้าถึงการบริการทางสังคมและการบริการด้านอื่นๆได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและก็เป็นธรรมโดยมีการส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายอีกด้วยค่ะ
ทางอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกล่าวว่า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้คัดเลือกจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า จังหวัดนำร่องในการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้เต็มทุกพื้นที่จำนวน สองร้อยแปด แห่ง ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาได้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแล้วจำนวน หนึ่งร้อยแปด แห่งค่ะ มากเป็นอันดับสองของประเทศเลย เพื่อขับเคลื่อนภารกิจของทุกส่วนราชการของกระทรวง และหน่วยงานส่วนกลางของกรมต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในระดับจังหวัด ทำหน้าที่ตามภารกิจของแต่ละกลุ่มเป้าหมายเชิงรุก ทั้งทางด้านการสงเคราะห์ คุ้มครอง พัฒนา ป้องกัน และการแก้ไขปัญหาทางสังคม แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยค่ะ เป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ลดเวลา ลดภาระค่าใช้จ่าย ในการเดินทางไปติดต่อราชการในจังหวัด ภายใต้แนวคิด มีปัญหาทางสังคมมาพบจบที่เดียวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือเป็นการเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมแบบครบวงจรเลยพี่มิ้น
ค่ะ
มาครบจบ
ที่เดียวที่จังหวัดบุรีรัมย์
ที่เดียว จบณจุดเดียวจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ